สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับพี่เอ Arichannel อยู่แล้วนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องของสาวผิวแทนนะคะผิวเข้มๆแบบพี่เอนี่แหละค่ะวันนี้พี่เอจะมากินยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงซึ่งเราทำเองนะคะแล้วก็ เป็นเมนูง่ายๆนะคะซึ่งเราทานได้ ทุกวัน สำหรับเรานะก็คือทานได้ทุกวันนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยมากนะคะสำหรับ เขาเรียกอะไรอ่ะคือปีนี้มะม่วงเยอะมาก นะคะแล้วก็มีทั้งแบบ เขาเรียกอะไรนะ บ่มให้สุกนะคะหรือว่าถ้าสุกแล้วเอาไปทำมะม่วงกวนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราใช้มะม่วง3ฤดูนะคะซึ่งมา ทำยำมะม่วงกินนะคะ นี่2ลูกนะได้ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็มี แคบหมูนะคะซึ่งเราจะกินกับ ไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีมะม่วงสุกนิดนึงนะ คือมันสุกแล้วอะเราก็เลยอยากจะ กินมันนี่ เริ่มกันเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็พี่เอก็มี ทิปเล็กๆน้อยๆนะคะในการทำยำมะม่วงให้ดูด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของพี่ Arichannel นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกดระฆังรูปดิ้งๆนะคะก็คือเราจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็จะไม่ได้เขาเรียกอะไรจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจากพี่เอนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะโอเคค่ะเพื่อส่งกำลังใจให้กันนะคะในการทำคลิปต่อไปโอเคเรามากินเลย สำหรับเพื่อนๆนะคะ นี่ สะใจมาก มันเข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะเพราะว่า ตัวแคบหมูก็มีความมันกรอบนะคะแล้วก็ ยำมะม่วงของเรานะคะก็มีความเผ็ด นะคะแล้วก็มีความหวานของมะม่วงซึ่งมันเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าอีสานเขาเรียกว่าเหิม <laughs> อะไรเหิมคือมันแก่มากๆนะคะพอมันสุกนั่นแหละนะ มันเป็นมันปู เยอะไป อร่อยมาก เผ็ดมาก กินน้ำยิ่งเผ็ดอ่ะ ร้อน เผ็ดมากแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ดู เกลี้ยงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามกดระฆังนะคะ แล้วก็กด เขาเรียกอะไรนะ กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะคะ แล้วก็ อยากให้พี่เอทำคลิปอะไรนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำติชมนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ